กิจการเพื่อสังคม หรือ Social Enterprise กิจการเพื่อสังคม คือกิจการที่มีจุดมุ่งหมายหลักในการแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยใช้การบริหารจัดการที่ดีของภาคธุรกิจ บวกกับความรู้และนวัตกรรมสังคม มีความยั่งยืนทางการเงินจากรายได้หลักที่มาจากสินค้า โดยไม่พึ่งเงินบริจาค คุณลักษณะของกิจการเพื่อสังคม มีเป้าหมายทางสังคมและสิ่งแวดล้อม มีรูปแบบการดำเนินการที่มีความยั่งยืนทางการเงิน เป็นมิตรต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ผลกำไรกลับคืนสู่สังคมตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และมีการดำเนินการอย่างโปร่งใส มีธรรมาภิบาลค่ะ สิทธิประโยชน์ของการจดแจ้งเป็นกลุ่มกิจการเพื่อสังคม ส่งเสริมความรู้ด้านการบริหารจัดการธุรกิจ ด้านการใช้เทคโนโลยี ด้านการเงินการบัญชี ด้านการประกอบกิจการ ด้านการตลาด และด้านการบริหารบุคคลเกี่ยวกับกระบวนการผลิต การใช้ตราสัญลักษณ์คนหาบกระจาดได้รับอนุญาตตามมติที่ประชุมคณะกรรมการมูลนิธิประชาธิปกรำไพพรรณี ลงนามโดยรองศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์พฤทธิสารชุมพล คณะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิประชาธิปกรำไพพรรณี ตามหนังสือเลขรับที่ 2852 ลงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 และมีมติที่ประชุมรับทราบการใช้ตราสัญลักษณ์คนหาบกระจาดเป็นตราสัญลักษณ์และเครื่องหมายการค้าของผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี
ก็ happy เหมือนกันส่งต่อ mini heart ให้กัน ส่งหัวใจให้กัน ให้เธอรับเอาไว้ For you for community.
ค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้ก็เกิดมาจากว่าทางสำนักทรัพย์สินและรายได้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานน้องใหม่ที่เพิ่งถูกจัดตั้งขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วภารกิจของหน่วยงานนี้ เราดำเนินการในด้านธุรกิจนะคะมีความหลากหลายด้านธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟริมกินน้ำดื่มโรงแรมหรือการจัดจำหน่ายสินค้าต่างๆทั่วไปนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งยวดเนื่องมาจากว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะนี่เป็นปรัชญาของมหาวิทยาลัยเราเลยนะคะอันนั้นเนี่ยสำนักทรัพย์สินรายได้เนี่ยเราก็เลยมองไปที่การดำเนินการด้านธุรกิจเพื่อสังคมนะคะเพราะเราเล็งเห็นว่า กลุ่มเกษตรกรชาวสวนเกษตรอินทรีย์ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการผลิตปัญหาเรื่องของการขยายเครือข่ายปัญหาเรื่องของการยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่องของการสร้างแบรนด์หรือเรื่องของการพัฒนาช่องทางจัดจำหน่ายในรูปแบบต่างๆซึ่งมีการแข่งขันค่อนข้างสูงอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะช่วย ในจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะแล้วเราก็จะดำเนินการควบคู่ไปกับการพัฒนาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดจันทบุรีซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี ความร่วมมือเข้ามาเริ่มต้นเนี่ย2กลุ่มด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชุมชนรักช้างรักป่าตะวันออกนะคะแล้วก็กลุ่มเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพบ้านปัทวีนะคะใน2กลุ่มเนี่ยเราก็มีการดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะซึ่ง ต้นน้ำเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มรักช้างรักษาป่าตะวันออกเนี่ยเราได้มีการรวบรวมข้อมูลของกลุ่มรวบรวมข้อมูลของการปลูกฝางนะคะ การปลูกฝางในรูปแบบ contract farming เพื่อสร้างรายได้ให้กับ กลุ่มเกษตรกรนะคะจากการขายวัตถุดิบซึ่งตอนนี้ก็มีเริ่มมีการขายวัตถุดิบให้กับบริษัท ดอยคำ นะคะ จริงๆแล้วฝางเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของการเป็นสาร antioxidant แล้วก็เรื่องของการ ช่วยรักษาเรื่องเบาหวานด้วยนะซึ่งมีผลงานวิจัยชัดเจนไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเองหรือนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะซึ่งเริ่มมีการตีพิมพ์ใน paper ไม่ว่าจะเป็น paper ระดับประเทศหรือ paper ใน international paper ก็เริ่มมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของฝางเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันว่ามีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีนะคะเรื่องของการดับกลิ่นด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของกลางน้ำเนี่ยนะคะ ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรในขยายการลองปลูกฝางมีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการกลุ่มควบคู่ไปกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของฝางนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้เริ่มผลิตภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์จากฝางก็เริ่มจาก เริ่มจากการทำสบู่เนาะทำสบู่ทำเครื่องดื่ม จากฝางแล้วก็มี เจลลี่ฝางนะคะแล้วก็มีลิปบาล์มจากฝางนะคะมีโลชั่นด้วยนะคะเนี่ยคือ เราสามารถแยกลายธุรกิจออกมาได้เยอะพอสมควรนะคะก็กำลังทำ พัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่แล้วก็แพคเกจจิ้งอยู่นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่ ชุมชนเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพบ้านปัทวีเนี่ยนะคะ ในส่วนของต้นน้ำเนี่ยเราได้มีการจัดทำแผนธุรกิจนะคะแล้วก็เริ่มจะวางแผนในเรื่องของการขยายเครือข่ายเพราะว่าเขามีความต้องการในเรื่องของการขยายเครือข่ายนะคะแล้วก็ได้หยิบยกเอาในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเปลือกทุเรียนนะคะซึ่งดีไซน์มาเป็น ชุดเซตที่จะวางบนโต๊ะรับประทานอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นจานรองแก้วที่รองแก้วน้ำที่รองจานแล้วก็กล่องทิชชู่นะคะ รวมถึงรองเท้าที่ใส่ในบ้านเป็นรองเท้าสไตล์สปานะคะมีคุณสมบัติในการนวดเท้านะคะ ซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะคะเราได้เริ่มทำเรื่องของปลายน้ำเนี่ยเรามีการเริ่มทำตัวเว็บไซต์แล้วก็เรื่องของ Line Line OA เพื่อจะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์หลังจากที่มีการ launch ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นทางการนะคะโดยในช่วงปลายปีนี้เราจะมีการอบรมให้กับเกษตรกรในเรื่องของการทำ เยื่อเปลือกทุเรียนนะคะซึ่งเราจะรับซื้อเยื่อเปลือกทุเรียนในอนาคตแล้วก็มาดีไซน์เป็นตัว Product นะคะที่จะจัดจำหน่ายในอนาคตต่อไปนะคะ แล้วก็เรามีแผนว่าในอนาคตเนี่ยเราจะขยายไปที่พื้นที่คลองพลูด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่า2ชุมชนนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะขยายผลไปชุมชนอื่นๆนะคะโดยเรามีหลักสูตร non degree เรื่องของ Social Enterprise เป็นตัวรองรับนะคะสำหรับชุมชนที่สนใจที่จะเข้ามาร่วม อยากจะดำเนินการในเรื่องของ Social Enterprise นะคะเรารับเป็นที่ปรึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ เราทำงานร่วมกับไทยเบฟนะคะในเรื่องของการทำ Social Enterprise เราก็จะขยายไปพื้นที่ที่ บ้านคลองตาอินนะคะ ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏในประเด็นอาจจะเป็นประเด็นท่องเที่ยวหรือประเด็นช้างร่วมด้วยนะคะแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆในอนาคตที่สนใจที่จะมาร่วมดำเนินการเป็น Social Enterprise ร่วมกันนะคะแล้วก็โครงการนี้ค่ะสำนักทรัพย์สินและรายได้เนี่ยเราก็จะพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเราคิดว่าเราจะยกระดับเป็นศูนย์ Social Enterprise ในภาคตะวันออกในอนาคตใกล้ๆนี้เพื่อที่จะพัฒนาชุมชนให้มีความยั่งยืนต่อไปนะคะ
ให้เธอรับเอาไว้ For you for community.